ณ หุบเขากลางป่าที่เงียบสงัด บ้านร้างเก่าๆหลังหนึ่งตั้งตระหง่านท่ามกลางความมืดมิด ผู้คนได้เล่าขานกันว่า บ้านหลังนี้มีอาถรรพ์ถูกสาปแช่ง และเต็มไปด้วยวิญญาณร้ายที่รอทำร้ายผู้มาเยือน คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ด้วยความคึกคะนองและอยากลองของกับบ้านร้าง ตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น
พบกับช่องนกฮูกเล่าเรื่อง เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในเรื่อง
บ้านร้างกลางหุบเขา เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สายลมเย็นยะเยือกพัดโชยมา เสียงใบไม้ต้องสายลมดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ฟ้ายามค่ำมืดมิดปกคลุมไปด้วยเมฆฝนหนาทึบ ฝนโปรยปรายลงมาอย่างช้าๆ ราวกับน้ำตาจากสวรรค์ ณ หุบเขากลางป่าที่เงียบสงัด บ้านเก่าหลังหนึ่งตั้งตระหง่านท่ามกลางความมืดมิด ราวกับยักษ์ใหญ่ที่หลับไหล รอคอยผู้มาปลุก บ้านหลังนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เคยเป็นที่พักของครอบครัวหนึ่ง ในยามที่พวกเขาออกมาเที่ยวป่าล่าสัตว์ แต่มีอยู่คืนหนึ่งเป็นคืนสุดท้ายของพวกเขา เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สมาชิกในครอบครัวทั้งหมดเสียชีวิตอย่างปริศนา บางคนถูกพบเป็นศพในสภาพโหดร้าย บางคนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นบ้านก็ถูกทิ้งร้างให้ผู้คนได้เล่าขานกันว่า บ้านหลังนี้มีอาถรรพ์ถูกสาปแช่งจากวิญญาณ ของสัตว์ที่ถูกครอบครัวนี้ล่า และเต็มไปด้วยวิญญาณร้ายที่รอทำร้ายผู้มาเยือน คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ด้วยความคึกคะนองและอยากลองของกับบ้านร้าง ตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น พวกเขามาด้วยกันสี่คนมี เต็ม เพื่อนชายรูปร่างสูงใหญ่ ใจกล้า มักจะเป็นหัวหน้ากลุ่มเสมอ มีฝน ที่เพื่อนหญิงคนเดียวในกลุ่ม ใจกล้า ฉลาด และมีความเป็นผู้นำ มีต้น เพื่อนชายร่างผอมสูง เงียบขรึม ชอบอ่านเรื่องลี้ลับ และก็โจ เพื่อนชายรูปร่างท้วม มักจะกลัวอะไรง่ายๆ แต่ก็อยากลองของแปลก ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไป บรรยากาศอึดอัดก็โถมเข้าใส่ อุณหภูมิในบ้านเย็นยะเยือกจนรู้สึกเหมือนกระดูกจะสั่น เสียงลมหวีดหวิวโหยหวนดังก้องราวกับเสียงโหยหา พวกเขาเริ่มสำรวจบ้าน มุมมืดทุกซอกทุกมุม เต็มไปด้วยฝุ่นละอองหนาเตอะ ใยแมงมุมเกาะขึงเต็มไปหมด บนผนังมีรอยเปื้อนสีดำคล้ายรอยเลือด ราวกับเป็นสัญญาณเตือนอันตราย เต็ม เพื่อนชายหัวหน้ากลุ่ม พยายามทำเป็นใจกล้า จุดเทียนที่เตรียมมา แจกให้เพื่อนๆคนละเล่ม
พวกมึงอย่ากลัวนะ กูอยู่ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปได้สบายอยู่แล้ว
เต็มพูดปลอบใจเพื่อนๆฝนเพื่อนหญิงคนเดียวในกลุ่มพยายามเก็บความกลัวไว้
เต็ม มึงได้ยินเสียงอะไรไหม กูได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างหลังเรา
ฝนกระซิบบอกเต็มและเพื่อนๆ
อย่ากลัวหน้าฝน เสียงลมหนัก มืดมืดแบบนี้ มันทำให้เราได้ยินเป็นเสียงอะไรแปลกๆ
เต็มพยายามปลอบโยนแต่ยิ่งเดินเข้าไปลึกๆเสียงประหลาดก็ยิ่งดังชัดขึ้น มีเสียงคนกระซิบเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ดังก้องไปทั่วบ้านต้นเพื่อนชายที่ชอบอ่านเรื่องลี้ลับเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ
เฮ้ยเต็ม กูว่าเราหยุดก่อนเถอะ กูไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย
ต้นพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ
กลัวเหรอวะไอ้ต้น มึงกลัวอะไรนักหนา บ้านร้างมันจะมีอะไรให้กลัว
เต็มพูดเยาะเย้ยโจเพื่อนชายรูปร่างท้วมเริ่มหน้าซีดเหงื่อไหลอาบแก้ม
เฮ้ยพวกมึง กูกลัว กูอยากกลับบ้านแล้วว่ะ
โจพูดด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือจากความหวาดกลัวบ้านร้าง
พวกมึงจะกลัวอะไรกันวะ มันก็แค่บ้านร้าง จะมีอะไรให้กลัวนักหนา
เต็มพยายามทำเป็นใจกล้า ทันใดนั้นมีลมพัดวูบเข้ามาปะทะพวกเขาอย่างแรง แสงไฟจากเทียนในมือของพวกเขาก็ดับลง บรรยากาศมืดสนิท เสียงกรีดร้องด้วยความตกใจดังระงม พวกเขาต่างวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวเต็ม พยายามหาทางออก แต่ประตูทุกบานถูกปิดอยู่ ราวกับพวกเขาถูกขังไว้ในกรงเหล็ก ฝนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว
เต็มเต็ม ช่วยกูด้วย กูกลัว
ฝนกอดแขนของเต็มจนแน่นส่วนต้นก็นั่งตัวสั่นอยู่บนพื้น
กูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วไอ้เต็ม มึงพากูออกไปจากที่นี่ที กูกลัว
ต้นพูดไปร้องไห้ไปโจนั่งซึมอยู่มุมห้องเพราะกลัว
กูจะกลับบ้าน กูอยากกลับบ้าน
โจพึมพำพูดเบาๆแล้วอยู่ๆแสงไฟในห้องก็ติดสว่างจ้าไปทั่วห้องแต่พวกเขารู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคน กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ พวกเขาหันขวับไปมองด้านหลังพร้อมๆกันเหมือนนัดกันไว้แต่ก็ไม่พบอะไร ทันใดนั้นเสียงเพลงเศร้าๆก็ดังก้องขึ้น เสียงเพลงนั้นมาจากชั้นบน พวกเขาตัดสินใจค่อยๆเดินขึ้นไปบนชั้นสอง บรรยากาศบนชั้นสองมืด แต่พอเห็นลางๆจากแสงไฟที่สะท้อนผนังขึ้นมาตามโถงบันไดจากชั้นล่าง พวกเขาเดินไปตามเสียงเพลง จนกระทั่งมาถึงห้องห้องหนึ่ง ประตูห้องนั้นปิดอยู่ มีเสียงเพลงดังมาจากในห้องนั้นเต็มรวบรวมความกล้าทั้งหมด แล้วค่อยๆเปิดประตูออกมาอย่างช้าๆ ทันทีที่ประตูเปิดออก มีแสงสว่างรีๆจากโคมไฟในห้องสาดส่องออกมา ภาพที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา เป็นหญิงสาวในชุดขาวนั่งอยู่ที่เปียโน หญิงสาวนั้นกำลังเล่นเพลงเศร้าๆ ใบหน้าของเธอซีดขาวเห็นได้ชัด แม้ในแสงไฟสลัว ดวงตาของเธอสีดำสนิท เธอเล่นเพลงเศร้าต่อไปอย่างเมินเฉย ราวกับไม่รู้ตัวว่ามีคนยืนมองอยู่ แต่ทันใดนั้น หญิงสาวก็หันขวับมามองพวกเขา พวกเขาทั้งหมดสะดุ้งเฮือก รู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต ยืนนิ่งไม่ไหวติง หญิงสาวลุกขึ้นจากเปียโน เดินตรงมายังพวกเขาอย่างช้าๆ
พวกแกมาทำอะไรกันที่นี่ นี่มันบ้านของฉัน
หญิงสาวถามออกมาด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้ง
พวกเราก็แค่
เต็มพยายามพูด แต่คำพูดก็ติดอยู่ที่ลำคอเหมือนคนติดอ่าง
พวกแกมาทำลายความสงบสุขของฉันถึงที่บ้านของฉัน
ไม่ ไม่ใช่นะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ พวกเราขอโทษ
ฝนพยายามอธิบายกับหญิงชุดขาว
ออกไป ออกไปจากบ้านกู ออกไปเดี๋ยวนี้
หญิงสาวตะโกน พวกเขาทั้งหมดสะดุ้งพร้อมๆกัน กรีดร้องเสียงดังสุดเสียง พวกเขารู้สึกเหมือนถูกพลังบางอย่างผลักออกจากห้อง พวกเขาวิ่งลงบันไดไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมาถึงชั้นล่าง พวกเขาวิ่งไปที่ประตูหน้าและรีบเปิดประตูออก พวกเขาวิ่งออกจากบ้านร้าง โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบเพียงประตูบ้านร้างที่เปิดอ้าทิ้งไว้ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือของใช้ส่วนตัวเล็กน้อยที่พวกเขาทำตกหล่นไว้ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของของใช้ส่วนตัวเหล่านั้นเป็นใคร และพวกเขาไปไหน บ้านร้างกลางป่าในหุบเขาหลังนั้น ยังคงตั้งตระหง่าน รอคอยผู้มาเยือนรายต่อไป ขอขอบคุณจากช่องนกฮูกเล่าเรื่องที่ช่วยกดปุ่ม Subscribe ปุ่มติดตาม และปุ่มกระดิ่ง ไว้เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในคลิปหน้า